โอ้ มาแล้วมาแล้ว สามคันคือเก่าครับพี่น้อง อ้าวสวัสดีแล้วก็ทักทายครับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นี่ก็อยู่กันที่ อ่า ทุ่งนาเหมือนเดิมกับทีมงาน โชคผสมสุข ฮะ เครื่องขั้นบ่เห็นหรอก <laughs> อืม อ่ะหลังจากที่จอดมาเป็นระยะเวลา สี่วันครับตั้งแต่วันศุกร์นะ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ได้วิ่งงานกันแล้วนะครับ หลังจากที่แมคโครจอดซ่อม ทำแขนทำ บุ้งกีใหม่นะครับโอ้นิ่มกริบเลยพี่น้อง ไม่มีเสียงเลย ไปโถ แน่นเปี้ย เอ นี่ครับ เจ้าศูนย์สี่เราครับผมพี่น้อง เออเต็มแล้ว ผมนำกลเจ้าได้นี่เออ อ่านี่ครับ ทำบุงกีเสร็จก็เอามาลุยงานเลยครับ วันนี้วันแรกนะ เดี๋ยวผมจะตาม ตาฮกไปเลยนะครับผม ดินก็เป็นดินผสมลูกรังนะครับ ดินงามๆเลย ไป วันนี้เรามีเด็กนั่งข้างด้วย เออกินกินกิน เรามีเจ้าเลนเจอร์ครับเลนเจอร์เจ้าเจอร์เจ้าเจอร์ เจอนั่งรถไปด้วย เออกินกิน หลานขึ้นรถมาด้วยครับวันนี้
นี่
<laughs> ลูกเจ้าสีไพสาลีวงศ์เออกินกิน อืม ลูกชาย ของ โซเฟอร์แมคโครเท่าแก่แมคโครครับ รถเขาไม่มีแอร์ต้องมาขึ้นรถเรารถเจอว่ามีแอร์รถเจอดิ
มันหอนเปลี่ยนกันยกแกนเฉย
เออมันหอนเปิดกระจกเย็น <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราตาม ตาฮกไปเลยครับก็วิ่งออกทุ่งนะครับนี่ ตรงนี้ที่เรามาทำงานทอยกัน เอาดินเข้าบ้าน แต่วันนี้เราก็มาเอาดินจาก แปลงนา ไปลงงานเที่ยวนะครับ เห็นบอกว่า ไม่ถึงร้อยหรอกนะครับแต่ก็วิ่งช่วยกันครับผม ถ้าเราเสร็จเร็วก็เข้าบ้านเร็วแค่นั้นเองครับงานที่นี่นะครับเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับผม นะวันละสิบกว่าเที่ยวยี่สิบเที่ยวนะครับ อ่าไม่ใช่เรื่อง
ไอ้พวก
อืมอืม
ทาชิม
นี่ ช่างก็ต้อง พรมน้ำมนต์ไว้ก่อนครับ นี่ต้องพรมน้ำมนต์นะไม่พรมน้ำมนต์ไม่ได้นะ ไงกรุ๊ปไงกรุ๊ปพี่น้อง นี่ ออกตัวเกียร์สองมานะครับ เนี่ยต้องฉีดน้ำเลี้ยงไว้ครับต้องปล่อยน้ำไม่งั้นไงกรุ๊ปพี่น้อง กับรถดินก็ต้องฝุ่นคลุ้งแหละนะครับ ไป นี่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับเนี่ย ช่วงนี้เด็กก็ไม่ค่อยสบายนะครับใครที่มีลูกมีหลานก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยเด้อ ดูแลเขาดีๆครับผม อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับช่วงนี้ ไหนจะฟ้าไหนจะฝน
ดูแลไทย
ฮะ
แม่ไทย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเปิดให้แน่ นี่ว่าได้ใช้แอร์ไหม
น้องหนังนะ
ฮะ
น้องหนัง
ขนม
โอเค
ช็อกโกแลต อืม เลี้ยงหลานไปด้วยครับวันนี้ <laughs> โอ้ ฝุ่นตลบไปแล้วครับ นะพก ยังไม่ได้กินข้าวเช้าครับก็เลย ต้องซื้อขนมปังติดรถมาด้วย อืม ไหลวิวเลยครับไงกรุ๊ปไงกรุ๊ปพี่น้องมา ไปตามไปดูครับ โอ้ครับตะหกไปเหมือนกับทางไม่มีหลุมเลย แต่เรานี่โอ้โห ไปแบบนิ่มๆดีกว่าครับดึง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 ไปเรื่อยแล้วเจ้าอินดี้อ่ะ พอเจ้าอินดี้ โชคหน้าไม่มีนะครับโชคหน้าขาดไปแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนโชคหน้าเลย
เดี๋ยวน้ำ เดี๋ยวน้ำ
นี่ไอ้น้ำ อืม
อ่า
โอ้โอ้โอ้ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะข้าวนาปังก็ยังสวยเลยครับโอ้
นี่ นี่
อืม ข้าวก็งาม อือหือ เอาถึงที่เทแล้วครับวิ่งมาอ๋อนี่เทอยู่ในทุ่งเนี่ยครับ
นั่นนั่น
น่าจะปลูกบ้านหรือทำอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ
นี่มึงนี่
โอ
เดี๋ยวถอยมานี่นี่
้ อ๋อถอยนี้
อืม
เอา มาดูว่า
พูดพูดพูด
คิดว่าน่าจะ
ยามพูด
ว่า
พูด
อ๋อ อืม
วันนี้จะพูด
เอาละเดี๋ยวเราก็เทต่อหลัง ตะหกนี่แหละนะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเขาเทกันยังไง เทตรงนี้แหละวะ
ไปตรงไหนล่ะ
อืม ตามหลังตะหกนี่แหละครับ
ตอน ผู้ตาว่า
อืม
เอาผู้ได้จีจัวให้
อะ
ผู้ได้จีจัว
ว่าว่าฉีกตัวกันนับเอาเถอะเนาะ เขาก็เขียนเอาเว้ย พอดีเขาปลูกข้าวโพดนะครับปลูกข้าวโพดข้าวนาปังเต็มเลยโซนนี้นะครับ ฝั่งนี้จะใกล้ใกล้ห้วยนะ มันจะใกล้ห้วยหน่อยนะครับ
ไม่ดูเด่น
อืมเออ
โอ้ เก็บเก็บ มูแมงก็แดงจริงแก
นี่ก็ปลูกผัก ระยะทางไปกลับก็ น่าจะร่วมๆเกือบห้ากิโลได้นะครับเนี่ย
มูแมงก็แดงจริงแค่มู
ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสักสี่กิโลนิดๆนะครับ
มูนี่มูแมงก็แดงจริง อ้าว